ข้อที่1นะครับ ตัวแบเรียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ เมื่อเป็นเบสแก่แสดงว่าแตกตัวในน้ำได้ 100% พอแตกตัวในน้ำได้ 100% ให้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมลเนาะ ตัวนี้ 2 โมลนะครับ ต่อแบเรียมไฮดรอกไซด์ 1 โมล หมายความว่าเมื่อเราทราบความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน เราก็จะทราบความเข้มข้นของแบเรียมไอออนตอนเริ่มต้น แต่เลขดุลไม่เท่ากัน โดยที่แบเรียมไฮดรอกไซด์ 1 โมล ให้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมลนะครับ พอให้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมล แสดงว่า ตัวนี้คือ 1 โมลเนาะ 1 ต่อ 2 ดังนั้นตัวนี้ให้มา 1 โมลาร์ ตัวนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งก็คือเป็น 0.2 โมลาร์แต่โจทย์ถามหามวลนะครับ เราก็เอามาทำการหามวลของตัวแบเรียมไฮดรอกไซด์ เวลาหามวลของแบเรียมไฮดรอกไซด์นะลูก เราเริ่มต้นจากสิ่งที่รู้ก็คือ 2 โมลต่อลิตร ก็คือเป็น 2 โมลต่อ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร เราจะหาตัวเป็นกรัม เราก็ต้องตัดลูกบาศก์เดซิเมตรทิ้งก่อน
วันนี้ตอน
โจทย์ให้มาบอกว่าสารละลายตัวนี้ก็คือ 100
IS นะคะวันนี้เที่ยงคืน 19 นาทีค่ะ หลายๆคนตอนดึกๆก็ทำอะไรดูซีรีส์นะคะ
มิลลิลิตรนะครับ 100 ml
พอดูเสร็จแล้วดูจบไปตอนนึงอุ๊ยตอนปลายอยากรู้ตอนต่อไปจังเลยดูต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะเที่ยงคืนก็ไม่จบตีหนึ่งตีสองตีสามพอเริ่มหิวปุ๊บก็อะไรมากินเนาะก็เดี๋ยวนี้บางทีมันก็
เรา ก็ต้องแปลงหน่วยตรงนี้ให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนเพื่อจะตัดกันทิ้งได้ จะแปลง ml ให้เป็นลูก เป็นลิตรก็คือใช้ factor ก็คือ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร เราจะแปลง 1 ml ให้เป็นลิตร เราก็เอาลิตรไว้ข้างบนนะครับ ตัวนี้ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ml เนาะ หน่วยก็จะตัดกันทิ้งได้ ก็จะเหลือหน่วยโมล โจทย์ให้เราแปลงโมลเป็นตัวกรัม ดังนั้น factor ที่ใช้ก็คือเอาเป็น1เอากรัมไว้ข้างบน จะแปลงเป็นตัวไหนก็เอาตัวนั้นไว้ข้างบนนะครับ แล้วเราก็ตัดอะไรทิ้ง เราก็ตัดหน่วยก็คือ เราจะตัดโมลทิ้ง ดังนั้นโมลกับกรัมก็เทียบจาก 1 โมลขึ้นไปก่อนเนาะ 1 โมล
ยำประมาณนั้นนะคะแล้วก็เห็นศิลปินคนหนึ่งที่คุณแม่ชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็บอกว่าโอเคงั้นก็ยำเลยยำ
ของแบเรียมไฮดรอกไซด์มีกี่กรัมก็คือเท่ากับมวลโมเลกุลเนาะ โอเค
ข้าวเหนียวมะม่วงมาเราคิดในใจ
ดังนั้น 1 โมลของแบเรียมไฮดรอกไซด์เท่ากับมวลโมเลกุล
มันเละหมดแล้ว
แบเรียมมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 137
อยู่เบตงก็สว่างไสว
O เท่ากับ 16 แล้วก็ไฮโดรเจนเท่ากับ 1ตัวนี้ ดังนั้นมวลโมเลกุลก็ต้องเท่ากับทั้งหมดก็คือ 144 กรัมเนาะพอเราได้แล้วเราก็จะตัดหน่วยทิ้งนะครับ ก็จะได้คำตอบมีหน่วยเป็นกรัม ดังนั้นมวลโมเลกุลของตัวแบเรียมไฮดรอกไซด์ก็จะได้154
ครูขอแก้ไขตรง 0.2 นะลูก ครึ่งหนึ่งของ 1 ก็คือเป็น 0.5 นะครับ ดังนั้นนักเรียนขีดค่าตรง 0.2 เปลี่ยนเป็น 0.5 นะลูก ดังนั้นเราแก้ไขแล้วมันก็จะได้คำตอบจาก 3.08 เนี่ยลูก ก็จะกลายเป็นคำตอบใหม่นะครับ คำตอบที่ได้นะลูกก็จะได้ 7.7 นะครับ ประมาณนี้
ตัวกรดซัลฟิวรัสนะครับ เป็นตัวกรดที่เป็นกรดอ่อน ซึ่งมีไฮโดรเจนอยู่ 2 อะตอม แสดงว่าเป็นกรดที่สามารถแตกตัวได้ 2 ครั้งนะครับ ก็คือเป็นกรดที่อยู่ใน ประเภทพอลิโปรติกนะครับ ดังนั้นการแตกตัวก็จะแตกตัวให้ ตัวโปรตอน แก่น้ำนะครับ ทีละครั้ง อีกครั้งละ 1 อนุภาคเนาะดังนั้น นี่คือขั้นที่ 1 ก็จะแตกตัวให้ตัว โปรตอนแก่น้ำก็จะกลายเป็น ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนาะไอออนนะครับกับไฮโดรเนียมไอออน ตัวนี้แตกตัวครั้งที่ 1 ก็จะเป็น K1 นะครับ Ka1 ต่อมาขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการแตกตัวครั้งที่ 2 ก็คือจะเป็นตัว HSO4 ASO3 ลบนะครับ ก็คือเป็นตัว product ของสมการที่ 1 มาแตกตัวกับน้ำต่อนะครับ ก็จะได้เป็น ซัลไฟด์ไอออน บวกกับไฮโดรเนียมไอออน ตัวนี้เป็นการแตกตัวครั้งที่ 2 ก็จะเป็น K2 โจทย์ให้ Ka1 มาเท่ากับ 1.4 คูณ 10กำลังลบ2 และให้ Ka2 มาเท่ากับ 6.31 คูณ 10กำลังลบ8 หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราเรียนมาแล้วว่าการแตกตัวครั้งที่ 1 จะแตกตัวได้ง่ายกว่าครั้งที่ 2 ดังนั้นเมื่อการแตกตัวครั้งที่ 1 แตกตัวง่ายกว่า แสดงว่า Ka1 ก็จะมากกว่า Ka2 โอเคนะครับการแตกตัวมากหมายความว่าอะไรเดี๋ยวครูเขียนก่อนนะครับ ก็คือ
แล้วก็เทอร์โบค่ะกับเพลงนี้จำเลยรักนะคะ
การแตกตัว
พูดถึงเรื่อง หนังนะคะซึ่งย่าเห็นดูวิดีโออันนึงใน
ในขั้นที่ 1
YouTube แล้วเขาก็มาพูดเรื่องของการทำเงินรายได้นะคะของหนังช่วงนี้ตลาดหนังทางฝั่งจีนนะคะทำรายได้มากกว่า
ก็คือจะแตกตัวได้ดีกว่า ขั้นที่ 2 ดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกพอแตกตัว
ของฮอลลีวูดนะคะก็
ได้ดีกว่าเปรียบเทียบจากไหนก็คือ Ka1 ลูกมากกว่า Ka2 เนาะ
ปกติแล้วเนี่ยในประเทศเอเชียของเราหลายๆประเทศเนาะหนังทางฮอลลีวูดก็จะเข้ามาเป็นหนังทำเงินมากที่สุดของปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ปีที่แล้วเนี่ยฝั่งจีนเองเขาก็มีหนังของเขาเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารเยอะมากทำรายได้เยอะมากแล้วก็
ดังนั้นการแตกตัวได้ดีกว่า คือจะสื่ออะไรดังนั้นก็หมายความว่าตัว ไอออน ตัวไอออนในสารละลายตัวไอออนในสารละลายใน
ที่แพ้อันดับหนึ่งเลยคุณส่วนน้องยายฝากก็คือ
ขั้นที่ 1
สุดๆเหมือนกันทางเกาหลีเองก็มี Parasite ที่ไปได้ออสการ์มาเขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะฮอลลีวูดต่อไปเนี่ยงานหนักแล้วนะคะ
ก็คือ HSO3 ลบกับอะไรลูก
เพราะว่าตลาดนี้ก็โตเองเรื่อยๆแล้วเขาก็มีหนังของเขา
กับไฮโดรเนียมไอออน ในขั้นที่
ผู้ชมยาก
1 ตัวไอออน
955
ที่ได้จากการแตกตัวในขั้นที่1เนี่ยลูกจะมีความเข้มข้นมากกว่า ในขั้นที่2 โอเคเนาะ ดังนั้นเวลาเปรียบเทียบลูกก็คือเปรียบเทียบได้ว่าคำตอบก็คือตัว HSO3 ลบที่มาจากขั้นที่2เนี่ย ก็จะมากกว่าตัว ดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าตัว ไอออนตัวนี้นะครับก็คือเขาให้เปรียบเทียบไอออนที่ได้จากการแตกตัว ทั้ง2ขั้นหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าตัวไฮโดรเนียมไอออนตัวนี้มันได้จากการแตกตัวครั้งที่1ด้วยและการแตกตัวครั้งที่2ด้วยดังนั้นหมายความว่าคำตอบก็คือตัวความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนตัวนี้ จะมากกว่าความเข้มข้นของอีก2ตัวเนาะเพราะว่ามันเกิดจากครั้งที่1บวกกับครั้งที่2โอเคไหมลูกก็คือ จะได้มากกว่า แล้วเวลาเปรียบเทียบก็จะเหลืออีก2ตัวหรือคือ ตัวนี้2ตัวนี้หมายความว่าตัวไหนมากกว่ากันก็คือตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวนี้ลูกจะมากกว่าตัว ซัลไฟด์ไอออนเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากเหตุผลข้างต้นที่ครูบอกว่าในขั้นที่1มันจะแตกตัวได้ดีกว่าขั้นที่2ดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัว ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยลูกที่ได้จากการแตกตัวครั้งที่1จะมากกว่าการแตกตัวครั้งที่2เนาะเพราะครั้งที่2มันแตกตัวได้น้อยโอเคนะครับข้อ3นะครับสารละลายกรดไนตรัสกับ ไฮโดรฟลูออริกลูก2ตัวนี้เป็นตัวกรดอ่อนทั้งคู่เนาะแสดงว่าแตกตัวไม่ถึง 100% นะครับตัวนี้เป็นกรดอ่อน ตัวนี้ก็กรดอ่อนนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนเมื่อให้ความเข้มข้นตอนเริ่มต้นให้มาเท่ากันนะครับดังนั้นเริ่มต้นเราเขียนสมการการแตกตัวก่อนเนาะก็เป็นกรดไนตรัสลบ แตกตัวในน้ำได้เป็นตัว NO2 ลบบวกกับไฮโดรเนียมไอออนนะครับ ซึ่งโจทย์ให้ Ka มาก็คือเท่ากับตัว 5.62 คูณ 10 กำลังลบ 4 ส่วนตัวที่2ก็คือไฮโดรเจนฟลูออไรด์แตกตัวในน้ำได้เป็นตัว F ลบบวกกับไฮโดรเนียมไอออน โจทย์ให้เราเปรียบเทียบความเข้มข้นของ2ตัวนี้นะครับ การเปรียบเทียบความเข้มข้นของ2ตัวนี้ดูจากไหนลูกก็คือดูจากค่า Ka เปรียบเทียบกันเพราะเราเรียนมาแล้วว่า เมื่อ เป็นสารคนละชนิดเนาะตัวนี้เป็นกรดคนละชนิดแต่เขากำหนดอะไรลูกกำหนดความเข้มข้นเริ่มต้นเนี่ยให้มาเท่ากัน เมื่อกำหนดความเข้มข้นเริ่มต้นเท่ากัน เราก็เปรียบเทียบความแรงลูกเราเปรียบเทียบความแรงจากค่า Ka ได้เลยเนาะดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่า คือ Ka ไหนมากกว่าก็แตกตัวได้ดีกว่ากันดังนั้นเรารู้แล้วว่า Ka ของ ตัว HF เนี่ยมากกว่า Ka ของ กรดไนตรัส ดังนั้นหมายความว่าตัว HF เนี่ยลูก แตกตัวได้แรงกว่า หรือแตกตัวได้ดีกว่ากรดไนตรัส NO2 นะลูก ดังนั้นเมื่อแตกตัวได้ แรงกว่า ก็แสดงว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจาก HF เนี่ย จะมีค่ามากกว่าความเข้มข้น ของไฮโดรเนียมไอออนจากการแตกตัวของตัวกรดไนตรัสเนาะโอเค นี่ก็คือ ข้อที่ 3 นะครับ ต่อด้วยข้อที่4นะลูกก็คือโจทย์ให้ NaX มาตัว NaX เนี่ยลูกถ้าเราเรียนมาถึงตอนเนี้ยหมายความว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นเกลือเนาะ ตัวนี้เป็นเกลือเรารู้แล้วว่าเกลือจะแตกตัวให้ ไอออนบวกและไอออนลบ 100% คือเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่งั้นเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่หมายความว่ามันจะแตกตัวได้ 100% โอเคไหมลูกก็คือแตกตัวให้ Na บวกและ X ลบนะครับ ดังนั้น โจทย์ให้ตัวครูเขียนสมการก่อนก็คือเป็น Na X แตกตัวในน้ำได้ 100% เนาะก็จะได้เป็นตัว Na บวก บวกกับ X ลบลูก เขาให้ Na บวกมา 2 โมลาร์ดังนั้นหมายความว่าก็จะได้ Na บวกเนี่ย ตัว 2 โมลาร์แล้วก็ให้ X ลบเนี่ยลูก 2 โมลาร์ ดังนั้นโจทย์เขาบอกว่าตัว X ลบสามารถเกิดปฏิกิริยากับน้ำเราเรียนมาถึงตอนนี้เราก็จะรู้ว่า ตัว X ลบเกิดปฏิกิริยากับน้ำเราเรียกว่าปฏิกิริยาอะไรลูกเราเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสเนาะ เราจะเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสโดยที่น้ำจะเป็นตัวให้นะครับก็ได้ HX ลบบวกกับตัว OH ลบโอเคไหมลูก เรารู้แล้วว่าตัว X ลบตรงเนี้ย เริ่มต้นก็คือเอามาจากไหนลูกความเข้มข้นก็คือเอามาจากข้างบนเนาะ ก็คือหมายความว่าความเข้มข้นเริ่มต้นคือ2โมลาร์ โจทย์ให้หา OH ลบลูกตัวเนี้ยมันเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสโดยการรับไฮโดรเจนไอออนก็คือรับโปรตอนจากน้ำเวลาเราจะหาโดยที่ลูกศรไปข้างหน้าหรือย้อนกลับคือเกิดสมดุลได้เนี่ยเราก็จะใช้หลักการสมดุลก็คือเป็นเริ่มต้น เป็นเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นสมดุลโอเคไหมลูก ดังนั้นเรารู้แล้วว่าน้ำเราไม่เอามาคิดนะสมดุลอยู่แล้วถูกไหมลูกเริ่มต้น2ตัวนี้เป็น product ก็เป็น0กับ0เนาะดังนั้นเมื่อเราไม่ทราบเปลี่ยนแปลงลูกทำยังไงนะก็เป็นลบ x เนาะตัวนี้ก็เป็นบวก x ลูก แล้วก็บวก x ตัวนี้เราก็ได้2ลบ x แล้วก็ x กับ x โอเคไหมครับเราได้ความเข้มข้นณสมดุลแล้วพอเราได้ความเข้มข้นณสมดุลแล้วเราจะหาค่า x ก็คือโจทย์ให้เธอหาความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนก็คือช่องนี้โอเคไหมลูก ก็คือช่องนี้ดังนั้นทำยังไงในการหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจาก สมการสมดุลก็คือเราก็จะใช้ค่า K เนาะตัวนี้ก็คือเป็น K อะไรลูก มี OH อยู่ในสมการเป็น KB นะก็คิดยังไงก็คิดจากความเข้มข้นของตัว Product ลบคูณกัน ส่วนด้วยความเข้มข้นของ x ลบอ่ะ ตัวนี้ลูกโจทย์ไม่ได้ให้ตัวค่า K โจทย์ให้ KB มาโอเคดังนั้นเราใช้ KB ได้เลยก็คือเป็น1คูณ10กำลังลบ14ไอ้ลบ4เท่ากับ x กำลัง2ส่วนด้วย ตัว2ลบ x ซึ่งตัวลบ x ตัวนี้ลูกเราจะพิจารณาโดยใช้ความเข้มข้นเริ่มต้นคือ C ตัวนี้ หารด้วยค่า KB ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ1,000เนี่ย เราไม่ต้องคิด x เนาะลองหารดูน่าจะมากกว่า1,000แล้วก็ไม่คิด x นะลูก ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น x กำลัง2 square root เนาะเท่ากับ2คูณด้วย10กำลังลบ4นะครับดังนั้นเราก็จะได้ค่า x ออกมาก็คือเป็น square root 2ฝั่ง ดังนั้นเราก็จะได้ค่าออกมาก็คือเป็นตัว root 2ก็คือเป็น 1.414 เนาะลูกคูณกับ10ยกกำลังลบ2หน่วยเป็นโมลาร์เนาะนี่คือคำตอบนะครับ ข้อ 5 นะครับ โจทย์ให้ตัวเมทิลเอมีนซึ่งเมทิลเอมีนเนี่ยลูกจะเป็นสารละลายที่มีสมบัติเป็นเบสเนาะโจทย์ให้ความเข้มข้นเริ่มต้นมานะลูกก็คือ 0.5 โมลต่อลิตร มีความเข้มข้นโจทย์ตรงนี้คือโจทย์ถามว่าจะมีความเข้มข้นของตัว แอมโมเนียมไอออน เมทิลแอมโมเนียมไอออนเท่าไหร่แล้วก็ให้หาร้อยละการแตกตัวเนาะแปลว่าโจทย์ถามอยู่2ตัวนะครับดังนั้น หาความเข้มข้นของตัว Product ก่อนก็คือเมทิลแอมโมเนียมไอออน เรารู้ว่าตัวนี้เป็นเบสอ่อนนะลูก ตัวนี้เป็นเบสอ่อนพอเป็นเบสอ่อนนะลูกเวลาเราจะหาความเข้มข้นของตัวผลิตภัณฑ์นักเรียนเขียนสมการการแตกตัวก่อนนะครับก็เป็น CH3 NH2 นะครับ แตกตัวในน้ำเนาะไปข้างหน้าแล้วย้อนกลับนะครับตัวน้ำเป็นตัวให้โปรตอนเนาะเพราะตัวนี้เป็นเบสนะครับ น้ำก็ทำหน้าที่เป็นกรด ก็จะได้ CH3 ตัวไฮโดรเจนเข้าตรง NH2 นะลูกก็เป็น NH3 บวกเนาะเป็นตัวที่โจทย์ถามนะครับตัวนี้ กับตัวน้ำให้โปรตอนไปกลายเป็น OH ลบนะครับเราจะคิดก็คือคิดโดยใช้สมดุลก็คือเริ่มต้นลบเปลี่ยนแปลงแล้วก็สมดุล หลังจากนั้นลูกเราก็เอาค่าในโจทย์มาใส่ ซึ่งค่าในโจทย์มาใส่เราก็จะเห็นว่าโจทย์ให้ตัวเบสตัวเริ่มต้นมาคือ 0.5 โมลาร์ ตัว Product เริ่มต้นเป็น0กับ0เราไม่ทราบว่าเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ถูกไหมลูกการที่เราจะทราบเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนี่ยครูเคยสอนมาแล้วว่า ก็คือดูจากเปอร์เซ็นต์เนาะ ดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าให้ KB มาเนี่ยจะมาดูตรงช่องตรงแตกตัวหรือเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้โอเคเนาะดังนั้นก็คือเราไม่ทราบก็ต้องเป็น x นะครับตัว Product เกิดขึ้นก็เป็นบวก x ดังนั้นตัวนี้เป็น 0.5 ลบ x บวกแล้วก็เป็น x กับ x เราได้ตัวความเข้มข้นของตัวสารณสมดุลมาแล้ว เธอก็จะมาหาตัวนี้คือโจทย์ถาม ทำยังไงนักเรียนก็ต้องใช้ค่า k ตัวนี้เป็น kb นะลูก ก็คือมี OH ลบ ก็คือเป็น kb ก็จะได้เป็นตัว CH3 NH3 บวก คูณกับตัว OH ลบ ก็จะได้หารด้วยความเข้มข้นของตัวสารตั้งต้นลูก โจทย์ให้ kb มาก็คือ 4.57 คูณ 10 กำลังลบ 4 เท่ากับตัว x กำลัง 2เนาะ แล้วก็หารด้วย 0.5 ลบ x นะครับ ตัวลบ x ตรงนี้นักเรียนก็ต้องดูว่า c ก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นตรงนี้หารด้วย Ka เขียนด้วย Kb มันมากกว่าหรือเท่ากับพันไหม ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับพันเนี่ยนักเรียนไม่ต้องคิดนะครับ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้เป็นตัว x กำลังสองเท่ากับ 4.57 คูณ 10 กำลังลบ 4 คูณ 0.5 เนาะ อยากให้เหลือ x เดียวนักเรียนก็ต้องใส่ square root ไป โอเคนะครับ คำตอบนักเรียนก็จะเหลือ x เท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 โอเคไหมครับ โมลาร์ ดังนั้นนักเรียนได้ความเข้มข้นของตัว ดังนั้นคำตอบแรกก็คือเป็นความเข้มข้นของตัวเมทิลแอมโมเนียมไอออน เนาะ ก็จะได้เท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลาร์ โอเคนะครับแต่โจทย์ถามอีกหนึ่งคำตอบก็คือโจทย์ถามหาความเข้มหาร้อยละ ครูบอกว่าถ้าเป็นตัวร้อยละนักเรียนใช้ตัวสูตรไปเลยก็ได้ ก็คือเป็นร้อยละการแตกตัว เท่ากับความเข้มข้นของตัว OH ลบนะลูกที่แตกตัวได้ ส่วนด้วยความเข้มข้นของตัวเบสตอนเริ่มต้น โอเคนะลูกตัวเบสตอนเริ่มต้นคูณร้อย คูณร้อยครูเขียนไม่พอ ขยับแป๊บ คูณร้อย ดังนั้นเปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็จะเท่ากับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็คือ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 ส่วนด้วยความเข้มข้นของตัวกรดตอนเริ่มต้นคือ 0.5 คูณร้อยลูก ตัวนี้ตัดกันก็จะเหลือเป็น 1.5 หารด้วย 0.5 ลูก ก็คือจะได้เท่ากับ 3 โอเคไหมลูก ดังนั้นก็คือตอบ 3% เนาะ
ข้อที่ 6 นะลูก โจทย์ให้เราคำนวณ แล้วก็เปรียบเทียบร้อยละการแตกตัวของ กรด
เบนโซอิก acid เนาะก็คือโจทย์ให้สารก็คือให้กรดตัวเดียวกันแต่ให้ความเข้มข้นที่แตกต่างกันมา ความเข้มข้นของ2ตัวนี้ลูก 0.25 กับ 0.4 ซึ่ง 0.25 ตัวนี้จะมีความเข้มข้นน้อยกว่า 0.4 แต่เราเรียนมาแล้วลูกว่าตัวนี้เป็นกรดอ่อน ตัวกรดเบนโซอิกเนี่ยลูกเป็นกรดอ่อน เมื่อมันเป็นกรดอ่อนหมายความว่าความเข้มข้นน้อยๆจะแตกตัวได้ดีเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเขาให้เปรียบเทียบโดยที่ไม่ต้องคำนวณ นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าตัวกรดเบนโซอิกเนี่ยลูก 0.25 เนี่ย มันจะแตกตัวได้ดีกว่า 0.4 นะครับ ดังนั้นโจทย์ให้เราคำนวณด้วย ดังนั้นนักเรียนก็คำนวณลูกเป็นเปอร์เซ็นต์การแตกตัว เปอร์เซ็นต์การแตกตัวเนี่ยหาจากไหนก็คือหาจากความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนที่แตกตัวได้เนาะหารด้วยความเข้มข้นของกรดเบนโซอิกลูกคูณ 100 นะครับ ดังนั้นตัวความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนน่ะนักเรียนต้องหาจากสมการการแตกตัวเนาะก็เป็น C6H5 COOH แตกตัวในน้ำก็จะได้เป็น C6H5 COO ลบนะครับ แล้วก็บวกกับไฮโดรเนียมไอออนดังนั้นมันเป็นกรดอ่อนแล้วก็หาโดยใช้สมดุลเริ่มต้น เปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นสมดุลเราก็แทนค่าลูกเราหาจาก 0.25 ก่อนเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สาร Product เริ่มต้นเป็น 0 กับ 0 น้ำเราไม่คิดนะครับดังนั้นแตกตัวได้เท่าไหร่ลูกตัวนี้ก็เป็นลบ x บวก x แล้วก็บวก x โอเคเนาะหมายความว่าสมดุลก็ตัวสารตั้งต้นก็เป็น 0.25 ลบ x ลูกตัวนี้ก็ได้ x กับ x โอเคนะครับ โจทย์ให้ค่า Ka มาลูกก็คือ Ka เท่ากับตัว Product หารกันส่วนด้วยสารตั้งต้นตัวค่า Ka เขาให้มาคือลบ5นั้นน่าจะหารแล้วน่าจะมากกว่าพันเนาะก็ตัด x ไม่ต้องคิด x นะครับ ก็แทนค่า Ka เข้าไปก็จะเป็น 5.75 คูณ 10 กำลังลบ5ลูกคูณด้วย 0.25 เท่ากับ x กำลัง2ต้องการหาค่า x เดียวก็ติด square root ไป ดังนั้นค่า x ก็จะได้เท่ากับได้ 0.04 แล้วกันนะครับ จะคูณ 10 กำลังลบ6ไปลบ3 เท่ากับ x เนาะดังนั้นเราได้ x แล้วนะครับ ก็คือค่า x ตรงนี้ลูกก็คือเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนที่ได้จากการแตกตัวเนาะก็จะได้เป็น 0.4 คูณ 10 กำลังลบ3 คูณ 100 หารด้วยความเข้มข้นของตัวกรดแอซิติกตอนเริ่มต้นตัวนี้นะลูกก็คือตัวนี้คือเริ่มต้น ตัวไฮโดรเนียมไอออนที่แตกตัวได้ หรือที่ได้จากการแตกตัวเนาะ หารด้วย 0.25 ลูก ก็จะได้คำตอบตัวนี้ตัดกันเนาะ ก็จะได้เป็น
แพ้อยู่ วันก่อนพูดถึงขนมอายูเลตไป ก็มีหลายๆคนมาของต้นว่า
0.15% ประมาณนี้ นี่คือ
แต่ว่ากลัวที่ว่ามาเห็น
0.25 นะครับ 0.4 นักเรียนก็
เก่งจริงๆ
ลองเทียบดูจากที่ครูคิดจาก
HDL ค่ะอย่างต้นว่ากันได้เลย HDL 5 นะคะเมืองไทยของเรา
0.25 นะครับ ว่า จะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า
จัดอันดับ
กรดอ่อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการแตกตัวมันจะน้อยมากๆดังนั้น product ที่เกิดขึ้นจากกรดอ่อน
ที่ 4 การจัดอันดับทั่วโลกซึ่งก็น่าจะเป็นของสถาบันที่ออสเตรเลีย
ก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ
เรื่องของการรับมือกับ
ข้อที่ 7
โควิด -19 แล้วก็เขาเล่าว่าอันดับ
เนี่ยลูกโจทย์ให้หาค่าคงที่การแตกตัว
ก็เรียกว่า4 หน่วยงานนี้อยู่ใน top 5 เลยนะคะอันดับที่ 1ที่บอกว่าจัดการกับโควิด -19 ได้ดีที่สุดในช่วงนี้ก็คือประเทศนิวซีแลนด์
ของกรด HA ก็ซึ่งเป็นกรดอ่อนโจทย์ให้ความเข้มข้นเริ่มต้นมาลูกคือ 0.8 โมลต่อลิตร
ตามมาด้วยเวียดนามเพื่อนบ้านของเราแล้วก็เป็นไต้หวันนะคะ
ซึ่ง โจทย์ให้ร้อยละการแตกตัวมานะครับ
เป็นอันดับที่ 4 แต่ตอนที่มีข่าวนี้คือช่วงที่
ดังนั้นเราก็ตั้งสมการก่อนเป็น HA ลูกบวกกับน้ำ
หน่อยหนึ่ง จีนเนี่ยไม่ได้อยู่ในการจัดอันดับนี้ด้วยตอนแรกเราก็นึกว่า
ตัว HA บวกกับน้ำเนี่ยลูกก็จะได้
โกรธกันหรือเปล่าว่า
เขียนสมการลูกก็จะได้ไฮโดรเนียมไอออน
จัดอันดับเลย
บวกกับ A ลบเนาะ
แต่เมืองไทยเป็น
ดังนั้นเป็นกรดอ่อนนักเรียนก็คิดโดยใช้สมดุลก็เป็นเริ่มต้น
ไม่ก็หมื่น
เป็นเปลี่ยนแปลงหรือเป็นแตกตัวเนาะ
โอเคนะจริงๆเขาไม่ให้แล้วก็ไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นสมดุล
ช่วงนี้มันก็หนักหนาในหลายประเทศเหมือนกัน
เริ่มต้นโจทย์ให้ HA มา 0.8 ลูกตัวนี้ไม่คิด
มันจะมีโรงพยาบาลใหญ่มาก
นะครับ ก็ได้เป็น 0 กับ 0 ตรงช่องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ลูก
ซึ่งมันใหญ่
นักเรียนรู้จาก
เรื่อยๆค่ะ
อะไร ถ้าครูบอกเลยว่าถ้าโจทย์ให้ร้อยละการแตกตัวมาเนี่ย
พยาบาล
ให้นักเรียนสามารถเอามาคิดตรงช่องการเปลี่ยนแปลงหรือการแตกตัวตรงนี้ได้
ในนั้นก็
โอเคนะครับ ดังนั้นคิดยังไงครูมาคิดในใจตรงนี้เนาะ
ที่สิ่งที่น่ากลัวเลยของ
ก็จะได้คือ
อย่างนี้ก็คือ
ตัวนี้แตกตัวคือ 0.42 ส่วนร้อยถูกไหมลูก ก็คือเปอร์เซ็นต์ 0.42% คูณด้วย
เหมือนที่
0.8 ก็คือเริ่มต้นนะครับ ก็จะได้
โรงพยาบาลชั่วคราวอันนั้นก็
แตกตัวเท่าไหร่นะครับ หรือเทียบเอาก็ได้หรือว่า100แตกตัวได้เท่านี้ ถ้า 0.8 แตกตัวได้เท่าไหร่นะครับ ก็ได้เป็น 0.42 เนาะ คูณด้วย 0.8 หารด้วย 100 นะครับ นักเรียนก็จะได้ประมาณ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 เนาะ ตัวนี้ก็คือแตกตัวได้นะครับ เมื่อเราคำนวณหาตรงส่วนที่แตกตัวได้แล้วนะลูก เราก็จะได้ตรงส่วนที่เปลี่ยนแปลงก็คือลบ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 ส่วน product อะลูกก็คือจะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นก็คือ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 กับ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 โอเคไหมลูก ดังนั้นส่วนสมดุลก็จะเป็น 0.8 ลบกับ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 เนาะ ตัวนี้ก็ได้ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 โอเคไหมลูก ดังนั้นเราได้ตรงส่วนที่เป็นสมดุลหมดแล้วเนาะ พอเราได้ในส่วนที่เป็นสมดุลแล้ว โจทย์ให้เราหา ค่า K
นักเรียนก็ทำการหาค่า K ก็คือใช้ค่า K เท่ากับตัวนี้เป็น Ka เนาะรู้ได้ยังไงดูจากตรงนี้ก็ได้ลูกว่า ในตัวสมการมีไฮโดรเนียมไอออนก็เป็น Ka นะลูกก็ใช้เป็น ความเข้มข้นของตัว Product ลูกณสมดุลคูณกัน ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น โอเคไหมลูก ก็จะได้เป็นตัว 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 2 โอเคไหมลูกส่วนด้วย 0.8 ลบกับ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 ตัวนี้ลูกมันมีค่าน้อย 3.36 ตัวเนี้ย พอมาลบกับ 0.8 ค่ามันก็จะใกล้เคียงกับ 0.8 ดังนั้นนักเรียนอาจจะไม่คิดตรง ข้างหลังก็ได้โอเคไหมลูกก็คือนักเรียนก็คิดแค่ 0.8 ก็พอเนาะเพราะว่าพอ 0.8 ลบกับตัว 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 เนี่ยมันใกล้เคียงกับ 0.8 โอเคนะครับดังนั้นนักเรียนก็จะได้เป็น 3.36 ยกกำลัง 2ถูกไหมลูกก็จะได้เท่ากับ ก็จะได้เป็น 1.4 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 5 หน่วยไม่มีหน่วยตัวนี้เป็น Ka นะครับข้อ 8 นะลูกข้อ 8 ตัวเนี้ยเขาบอกว่า โจทย์ให้ระบุ คู่เบสของกรด SY และค่า KB โอเคดังนั้นตัวนี้ลูก โจทย์ตัวนี้เป็นกรดอ่อนเพราะเป็นกรดอ่อนแสดงว่าตัวนี้คือ Ka ให้หาคู่เบสครูตอบตรงนี้ลูกคู่เบสก็คือเป็น Y ลบเนาะโอเคนะครับ Y ลบ ก็เป็น KB โอเคนะครับนี่คือคำตอบข้อที่1เนาะ โจทย์ให้หา KB เราเรียนมาแล้วว่าถ้าเป็นคู่กรดคู่เบสกันตัว Ka กับ KB จะสัมพันธ์ก็คือสัมพันธ์กันคือเอา Ka คูณกับ KB ลูก จะได้เท่ากับ KW สมมุติตรงนี้ครูให้เป็นที่ 25 องศาละกันเนาะ มันจะได้ใช้ KW เท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ14ได้เลยนะครับ ก็เท่ากับ Ka โจทย์ต้องการโจทย์ให้มาแล้วคือ2คูณ10กำลังลบ6แล้วคูณกับ KB โจทย์ต้องการหา KB นักเรียนก็เอามาหารกับ KW ก็เป็น1คูณ10กำลังลบ14หารด้วย2คูณ10กำลังลบ6เนาะ ตัวนี้ได้เป็น 0.5 ถูกไหมลูกคูณ10กำลังลบ8เนาะจัดรูปใหม่ก็อาจจะเป็น5คูณ10กำลังลบ9ตัวนี้ก็คือ KB โอเคนะครับนี่คือคำตอบเนาะ ดังนั้นตัวความสัมพันธ์ระหว่าง Ka กับ KB ของตัวที่เป็นคู่กรดเบสกันในลูก นักเรียนก็ต้องใช้ตัว ความสัมพันธ์ตัวนี้คือคูณกันเท่ากับตัว KW นะครับถ้า KW คือตัวค่า KW คิดที่ 25 องศาลูก ก็ได้1คูณ10กำลังลบ14นะครับโอเคนี่คือข้อ8นะลูกมาดูข้อสุดท้ายลูก ข้อสุดท้ายตรงนี้เขาบอกว่าสารละลายเบสอ่อนชนิดหนึ่งมีค่า KB เนาะก็ใช้สัมพันธ์กับตัวข้างหน้านะครับตัวนี้ก็เป็น KB จงหาค่า Ka ตัวนี้คิดเหมือนตัว ข้อที่ 8 เนาะ ตัวนี้ก็เป็น Ka ดังนั้นเธอก็ใช้เป็น Kw เท่ากับ Ka คูณด้วย Kb โจทย์ให้หา Ka อ่ะครูจัดรูปใหม่ก็จะเป็น Kw ส่วนด้วย Kb เนาะ ใช้คิดที่1 25 องศาเซลเซียสก็เป็น1คูณ10กำลังลบ14 ส่วนด้วย Kb คือ 5คูณ10กำลังลบ10 นะครับ ตัวข้างบนก็ได้ 0.2 คูณกับ 10กำลังลบ4 ก็จัดรูปใหม่ก็เป็น2คูณ10กำลังลบ5นะครับ ตัวนี้คือ Ka อ่ะ คือคำตอบ โอเคนะครับ